ตำแหน่งที่ควรหลีกเลี่ยงสำหรับห้องพระ เราต้องหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่ติดห้องน้ำ เพราะการนำห้องพระมาไว้ใกล้ๆห้องน้ำ ถือเป็นสิ่งที่อัปมงคลอย่างยิ่ง จะส่งผลให้เงินทองไหลออกง่าย หรือถ้าเราวางหิ้งพระไว้ใต้บันได ก็จะเป็นตำแหน่งที่ไม่เป็นมงคลเลย เพราะเป็นจุดที่คนเดินขึ้นเดินลง และอาจจะทำให้รู้สึกไม่สงบไม่สบายใจการตั้งหิ้งพระไว้ที่ปลายขาก็ไม่เป็นมงคลเช่นเดียวกัน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยห้องพระหิ้งพระควรเป็นสิ่งที่อยู่สูง แต่ใต้เท้าของเราเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในร่างกาย ทำให้การวางหิ้งพระที่ปลายเท้าหรือปลายขานั้นไม่เหมาะสม ใครที่มีแผนจะทำห้องพระใหม่หรือทำห้องพระกำลังตกแต่งบ้านอยู่ ให้หลีกเลี่ยงบริเวณเหล่านี้ค่ะ ใครที่กดติดตามช่องปรีดาพยากรณ์ ขอให้คุณประสบความสำเร็จดั่งใจหวังทุกประการ